รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ J-Plan Holiday องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น Japan Airlines เสนอ
Holiday Japan.
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย บริษัท J-Plan Holiday เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง
The next station is Nippori.
ว้าว มันก็คือมันอบร้อนๆระหว่างทางนั่นเอง อันนี้ก็โตโกซิมัส ก็บอกเขาว่ามันหนาวมากจริงๆครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับมันอบร้อนๆที่เขาอบมาให้แล้วก็แก้หนาว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเป็กเปรมนัทนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ HolidayJapan ก็วันนี้พามาเที่ยวญี่ปุ่นกันอีกแล้ว หลายๆคนเห็นเนี่ยข้างหลังเป็กเนี่ยอาจจะดูเป็นต่างจังหวัดของญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่ใช่ ที่นี่คืออยู่ในเมืองโตเกียวนะครับ ย่านนี้ชื่อว่าย่านยานากะนั่นเอง ถ้าใครอยากจะหนีความวุ่นวายนะฮะจากชุมชนเมืองโตเกียว เช่นชินจูกุ ชิบูย่า และอยากจะเหมือนแบบผ่อนคลายหนีความวุ่นวายก็มาที่นี่ได้ย่านยานากะนะฮะ ก็เดินทางจากสถานีชินจูกุนะฮะด้วย เจ อาร์ ยามาโนเตะไลน์นะครับ ด้วยการใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีกับ สิบ สถานีเนี่ยก็ถึงสถานีนิปโปริ station แล้ว ก็จะถึงย่านยานากะกัน วันนี้จะพาชมย่านยานากะเนี่ยให้ทั่วเลย ตามแบ็กมาแล้วกันไปะมาถึงยานากะนะฮะซึ่งห่างจากโตเกียวไม่ไกลนะครับ แต่ว่าร้านค้าเนี่ยก็ ถ้าจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ก็มาไม่ไกลครับยานากะประมาณ เจ็ดแปด สถานีเท่านั้นเอง อืมแต่ขายของน่ารักมากที่นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเดินไปดูอะไรกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งร้านแล้วนะครับ เห็นแล้วน่าสนใจมากเพราะปกติเนี่ยจะกินชูครีมแบบธรรมดา ไม่ได้มีไส้เคลือบอยู่ข้างใน แต่คราวนี้เป็นชูครีมที่มีไส้สตรอเบอรี่อยู่ด้านใน แบบนี้มันต้องลอง ถึงเวลาแล้วกับครั้งแรกนะครับของชูครีมนะฮะที่มีตัวผลไม้อย่างสตรอเบอรี่อยู่ด้านในนะฮะปกติเนี่ยก็จะเป็นครีมชูครีมทั่วไป ตอนนี้มันเป็นหน้าของสตรอเบอรี่นั่นเองครับก็เลยมีสตรอเบอรี่อยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะหั่นให้เห็นแล้วกัน ว่าสตรอเบอรี่มีอยู่จริง ที่เขาบอกว่ามีสตรอเบอรี่ด้านในเพราะตอนนี้เป็นหน้าของเขานะครับสำหรับสตรอเบอรี่พันธุ์อามาโอะ เข้ากันเข้ากันนะคุณผู้ชม ก็เป็นชูครีมธรรมดาที่ปกติใส่ ใส่ครีมเหมือนชูครีมเข้าไปนะแต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือ มันจะมีโยเกิร์ตนะฮะรสสตรอเบอรี่อยู่รวมถึงผลสตรอเบอรี่อยู่รสของชูครีมมาผสมเนี่ย มันจะออกหวานๆขึ้นมามันก็เลยเปรี้ยวกับหวานมาผสมกันมันก็เลยกลมกล่อมพอดีอยากจะให้มาลองสักครั้งฮะชูครีมสตรอเบอรี่อร่อยจริงครับ พามาถึงย่านยานากะกินซ่านะครับเขาบอกว่าถนนสายนี้เนี่ยก็จะให้บรรยากาศกับเมืองเก่าของญี่ปุ่นหน่อยนะครับจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวตามเป๊กมาดูดีกว่า ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ร้านตาสแตมป์นะครับหรือตาปั๊มเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องมีตาสแตมป์เป็นของตัวเองตอนนี้ก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ครับอยากจะ หาลายสแตมป์ลายไหนที่เป็นตัวของตัวเองก็ลองเลือกหากันได้ มาอีกหนึ่งร้านนะฮะที่ยานากะนะครับก็เป็นร้านขายของ souvenir นะฮะเป็นของฝากสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะและเป็นญี่ปุ่นจริงๆคนขายเขาก็แต่งตัวสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็ยิ้มให้น่ารักเชียวครับ และใครเนี่ยที่อยากจะซื้อของที่ระลึกเนี่ยไปฝากเพื่อนๆแล้วแล้วก็ที่ยานากะก็มีให้เลือกซื้อกันหลายร้านทีเดียวนะครับ ตอนนี้ไปก็ขอเดินสำรวจย่านยานากะต่อกันละกันเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะกับย่านยานากะครับ
Holiday Japan.
日本の休日。
Holiday Japan.
日本の休日。
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย Japan Airlines
อ่ะร้านนี้นะครับดูออกแบบร้านนะฮะจนแทบไม่เห็นชื่อร้านเลยแต่ชื่อว่า เอ ที โอ เอ็ม อ่านว่าอะตอมฉะนั้นก็จะประดับประดาตกแต่งร้านด้วยเจ้าหนูอะตอมนั่นเองนะฮะน่ารักนะมีเจ้าหนูอะตอมกับแฟนด้วยอ่ะกูมีคุณด็อกเตอร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเขียนตรงนี้ฮะ Our oven is made of volcanic rock from Mount Fuji นะฮะแปลว่าพวกเตาอบของเขาเนี่ยทำมาจากหินภูเขาไฟของภูเขาฟูจิทีเดียวรสชาติจะแตกต่างจากเตาอบธรรมดาทั่วไปยังไงเอ้าก็ต้องลองสิครับ เข้ามาแล้วเลือกไม่ถูกเลยอะไรนะ มันหอมกรุ่นไปหมด เดี๋ยวซิว่าเตาอบจากหินภูเขาไฟนะฮะจะทำให้พิซซ่าออกมารสชาติเป็นยังไง ออกมาแล้วครับร้านอะตอมนะครับพิซซ่ายังร้อนๆอยู่เลยนะครับต้องพูดเลยว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอาอะไรดีอ่ะอันแรกก็มะเขือเทศกับเบคอนที่แบบว่าเออมันน่าจะเป็น recommend ของเขาอีกหนึ่งอย่างที่อยากลองให้คนไทยได้รับรู้รสชาติเนี่ยร้อนๆอยู่เลยนะ ก็คือเป็นรสต้มยำกุ้งไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลองรสที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะ ข้างหน้านิ่มมากแล้วก็ข้างหลังนี่เห็นไหมมันไม่นิ่มมันกรอบครับข้างล่างกรอบข้างบนนิ่มฮะเคี้ยวแบบหนึบๆอ่ะใช่เลยอันนี้ใช่เลยผ่าน โอ้คราวนี้มาอีกหน้าหนึ่งรสต้มยำกุ้งร้อนๆ คุณผู้ชมผมว่าต้มยำกุ้งโดนกว่ารู้สึกว่าผมว่าที่ได้เนี่ยจากเตาอบหินภูเขาไฟเนี่ยผมว่ามันทำให้ ข้างล่างเนี่ยนะฮะมันไม่กรอบมากจนเข้มและข้างบนเนี่ยมันก็ทำให้ความร้อนเนี่ยอิ่มตัวพอดีทำให้ชีสแบบนุ่มได้นานกว่าเดิมประมาณนั้นน่ะ ถึงอีกหนึ่งร้านแปลกๆที่รับรองว่าไม่มีในเมืองไทยแน่นอนนะครับเขาเรียกว่า ขนมหางแมว <laughs> เคยได้ยินไหมล่ะผมก็ไม่เคยได้ยิน ที่เขาบอกว่า recommend ก็คือนี่เป็นหางเสือครับผมทำหางแมวให้กลายเป็นลายเสือนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างในซีซั่นนี้ขนมหางแมวซากุระครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจากร้านขนมหางแมวก็มีหางแมวนี่รสต้อนรับวาเลนไทน์นะฮะรสซากุระนะครับแล้วก็ขนมหางเสือนะฮะตกชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบเยนสี่สิบกว่าบาทนะครับลองชิมเลยละกันเริ่มที่ซากุระก่อนละกัน มีดอกซากุระใส่อยู่ในขนมหางแมวด้วย แปลกแต่จริงครับคุณผู้ชมลองดู เข้าตาโอ้มันทะเลาะกับขนม อ่ะรู้แล้วเหมือนแป้งที่ทำชนิดเดียวกับแป้งทำวอฟเฟิลครับกินไปรสชาติจะคล้ายๆกินวอฟเฟิล เดินผ่านมาอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้เขาขายหมูชุบแป้งทอดนะฮะขึ้นชื่อนะครับนี่เมนจิกัตสึนะครับผมก็ชิ้นละสองร้อยเยนก็แปดสิบบาทนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสั่งมาลองชิมหนึ่งชิ้นแล้วกัน ดูจากป้ายขวามือก็รู้แล้ว <laughs> ว่าที่ร้านนี้เนี่ย มีคนมาลองชิมรสชาติของเมนจิกัตสึนะฮะหรือว่าหมูชุบแป้งทอดของเขาเนี่ยดารามาถ่ายรายการเพียบเลยครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบเมนูเนื้อน่าจะชอบครับแป้งที่ชุบแป้งทอดมาเนี่ยแป้งบางบาง ส่วนข้างในก็มีรสเนื้อสับนะฮะผสมกับหัวหอมอยู่นะครับก็ถือว่ากลมกล่อม อย่างป้ายที่เขาเชื้อเชิญให้เข้ามาเที่ยวกันที่นี่นะฮะอย่าง Welcome to Yanaka เนี่ยก็จะมีรูปแมวสองตัวอยู่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีคนมาปล่อยแมวเยอะมาก <laughs> ก็เลยสัญลักษณ์ต่างๆอะไรก็กลายกลายเป็นแมวแล้วพอคนมาเที่ยวเนี่ยก็แบบเห็นน้องแมวน่ารักน่ารักอ่ะก็เลยเอาอาหารนะให้น้องแมวกินกันฉะนั้นของฝากหรือสินค้าต่างๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรที่ตั้งขึ้นมาเป็นรูปปั้นต่างๆก็จะเป็นรูปแมวซะเยอะนะที่ย่านยานากะแห่งนี้ กินไปแล้วแบบได้น้ำมันเต็มนะฮะแล้วก็เนื้อเคี้ยวอร่อยรสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวครับ ส้มพันธุ์มิกัง นี่ร้านนี้ขึ้นชื่อในหนังสือขนาดนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาไม่ถึงยานากะกินซ่านะครับคุณคนนี้ยังมากินเลยนี่คืออดีตนายกของประเทศญี่ปุ่นนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องลองแล้วล่ะ สำหรับร้านนี้ถ้าใครชอบเนื้อแบบแน่นๆนะฮะอัดกันแบบแน่นๆแล้วก็รู้สึกว่ามีรสชาติเนื้อจริงๆแน่นๆเลยนะฮะผสมหัวหอมนิดหน่อยก็น่าจะมาลองร้านนี้นะครับ ออกมาจากเส้นยานากะกินซ่านะครับเลี้ยวซ้ายมาประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็มาเจอกับร้านอีกหนึ่งร้านที่ดูน่ารักน่ารักนะฮะเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นนะครับชื่อว่ายานากะโคฮิเต็นนะฮะนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาอังกฤษก็คือยานากะคอฟฟี่นั่นเองเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยร้านนี้เนี่ยขายเมล็ดกาแฟแล้วเมล็ดกาแฟคุณภาพดีแล้วก็ขายดีจึงออกมาเป็นร้านกาแฟทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากฉะนั้นใครที่เป็นคอกาแฟนะฮะต้องชอบแน่ๆ และที่ยานากะเนี่ยเขาก็มีหลากหลายของที่ระลึกนะฮะที่เป็นรูปแมวน่ารักน่ารักไว้ให้เราเนี่ยได้เลือกซื้อกันมากมายเลยแหละครับคุณผู้ชม นี่แหละครับร้านนี้ขึ้นป้ายข้างบนเลยว่าเป็นรูปแมวกวักนะฮะก็น่าจะเป็นแมวนำโชคที่กวักเงินกวักทองเข้ามาหาเราแมวกวักนานาชนิดอยู่ในนี้เลยครับ เดินมาเรื่อยๆนะฮะในเมืองยานากะแห่งนี้นะครับก็เจออีกจุดหนึ่งซึ่งสวยงามมากระหว่างปลายเดือนมีนาถึงต้นเมษายนนะครับสองข้างทางเนี่ยจะบานสะพรั่งไปด้วยดอกซากุระสีชมพูสวยงามมากอยากจะให้มาเยือนในช่วงเวลานั้นนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญรู้สึกว่าขลังขึ้นมาทันทีนะเพราะว่าเป็นสถานที่ตั้งของสุสานของโตกุกาวะโยชิโนบุขลังขึ้นมาเลยทีเดียวครับเพราะเป็นโชกุนคนสุดท้ายของตระกูลโตกุกาวะยังไงก็สามารถมาทำความเคารพท่านได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป๊กขอเดินชิวๆกับบรรยากาศของยานากะฝั่งตะวันตกต่อก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาลุยกันต่อนะครับ
Holiday Japan.
日本の休日。
Holiday Japan.
日本の休日。
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย Japan Airlines
กลับเข้ามาสู่ HolidayJapan นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโตเกียวแต่อยู่ย่านยานากะนะฮะหนีความวุ่นวายมาพักผ่อนแถวนี้กันบ้าง ตอนนี้ไปอยู่หน้าสถานีนิโปรินะฮะ ฝั่งตะวันออกหรือฝั่ง East นะฮะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามเป็กมาเลยครับ มาฝั่ง East เนี่ยเขาบอกว่าจะทันสมัยกว่าฝั่ง West นะฮะ ฝั่ง West เนี่ยจะเป็นขายของพวกดั้งเดิมสไตล์ original ของญี่ปุ่น ส่วนฝั่ง East เนี่ยก็ จะเพิ่มมาเป็นร้านรวงนะฮะที่ขายของพวกมีแบรนด์มากขึ้น หรือว่าเป็น local brand ของเขานะฮะที่แต่งตัวสามารถแบบวัยรุ่นใส่ได้นะครับผมนี่ถ้าราคาแล้วถุงเท้าคู่ละร้อยเยนสี่สิบบาทเท่านั้น เสื้อประมาณหกร้อย ก็ประมาณสองร้อย บ้าพูดเป็นเล่น สองร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ เฮ้ย ย้อนย้อนกลับไปดูหน่อย ถามว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะขนฟูฟ่องเหมือนสิงโตแบบนี้เท่าไหร่ สาวๆคิดว่า สองสามพัน แน่เลยแต่นี่ราคาแปดร้อยบาทครับ โอ้โห ลักษณะรู้สึกว่าอยากจะใส่สะโพกโยกย้ายบั้นท้ายโยกย้ายจริงๆตอนนี้ ก็ เป็นเสื้อนะฮะสวยๆเก๋ๆสไตล์นักเต้นของเขาคงจะเป็นนักเต้นแบบลาตินนะฮะ เก๋นะร้านนี้เก๋นะนี่เอ็ดวินนะเท่ๆนะ เฮ้ยนะ สองพันสี่ร้อยบาท ตอนนี้เป็นเข้าโซนของยานากะนะที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องผ้าครับมีผ้าหลากชนิดมาขายกันในโซนนี้โซนขายผ้านั่นเองดูซิว่าจะมีสักกี่ร้านนี่เจอร้านแรกนะครับ โอ้โห นอกจากผ้าที่เป็นผ้าแล้วเนี่ยยังมีหนังด้วย แถวนี้มีหมดจริงครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นผ้าแบบเมตรนะฮะใหญ่ๆไว้ทำหลายๆชุดนะฮะในการตัดชุดกัน หรือว่าเป็นริบบิ้นหรือว่าเป็นสไตล์ต่างๆที่เป็นอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ มีหมดเลยอะ อ่ะใครอยากจะมาซื้อผ้ากันนะครับที่ย่านยานากะแห่งนี้นะฮะก็ง่ายๆ จุดสังเกตก็คือป้ายจะบอกว่า Fabric Street นะตามชื่อถนนขายผ้า ชิวๆกันในย่านยานากะนะฮะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่จุใจ หมายถึงชิลยังไม่จุใจหรือว่ายังชิวๆที่จะช็อปเนี่ยยังไม่จุใจเป๊กมีอีกที่หนึ่งมาแนะนำครับ เอาละครับตอนนี้นะเป๊กอยู่ที่ดองกิโฮเต้นะครับร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขายของนั่นเองนะครับชื่อเล่นชื่อว่าดองกี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบช็อปนะฮะขอบอกว่าจำชื่อนี้ไว้เลยดองกิโฮเต้มันคือสวรรค์นักช็อปที่วันนี้เราจะท้าทายคุณเข้าไปข้างใน ขอบอกว่าเจ๋งมาก หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่า ขอบอกว่ามันไม่ใช่ของปลอมนะฮะ จริงๆแล้วมันคือของจริงครับ มันไม่ใช่ของเก๊ เพราะว่าเวลาที่คุณซื้อของเนี่ยมันมีใบการันตีให้ แถมถ้าคุณเนี่ย มาที่ตรงโซนแบรนด์เนมทุกครั้งเนี่ยก็จะมีพนักงานอยู่ด้วยตลอด โดยที่เขาเนี่ยจะมาเปิดสินค้าชิ้นนั้นให้คุณดู แล้วก็บอกอย่างละเอียด ฉะนั้นคุณจะได้รับรู้ว่ามันคือของจริงอย่างแน่นอน และมาจากที่ไหนใบการันตีเป็นยังไง ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าของที่ซื้อในโซนแบรนด์เนมของดองกี้นะฮะเป็นของจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ สินค้าแบบนี้นะครับที่เห็นแบบนี้มีป้ายแบบนี้บอกนะครับ นี่ คือสินค้าที่ดองกี้ผลิตเองนะครับ ทั้งหมดในดองกี้นะครับก็มีสินค้าแบบนี้พันกว่าชิ้นแล้วครับที่ดองกี้ผลิตเองครับ จุดเด่นของร้านดองกี้ก็คือการจัดของที่เปลี่ยนจากการจัดแบบหมวดหมู่มาเป็นวางของแบบสลับไปมาครับ เพื่อสร้างความสนุกในการซื้อของนั่นเอง ให้เหมือนเล่นเกมล่าสมบัติเป็นสีสันแก่ผู้ที่มาช้อปปิ้งนั่นเองครับ อยากได้สิอยากได้ใช่ไหมบอกแล้วว่ามีทุกสิ่งที่คุณต้องการจริงนะฮะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรักเลยทีเดียวนะครับ มีทุกอย่างแบบนี้ขอบอกว่าถ้าคุณมาญี่ปุ่นแล้ว ยังหาของที่คุณต้องการไม่ได้จริง ขอให้ลองมาที่นี่ครับดอนกิโฮเต้เขาเปิดต้อนรับคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง มีหลากหลายสินค้าที่คุณต้องการอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ ตามคอนเซปต์ของเขานะที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ เขาเลยจัดสินค้าทุกอย่างแม้กระทั่งรถยนต์ก็สามารถหาซื้อได้ที่นี่ ฉะนั้นลองมาเยี่ยมชมเขาแล้วกันนะฮะสำหรับดอนกิโฮเต้หรือย่อๆว่าดองกี้ ผมเชื่อว่าใครๆก็จะรู้จักเขาแน่นอนครับ ได้ช็อปกันทางสายตานะฮะกันเต็มอิ่มไปแล้วนะฮะกับที่ดองกี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งชิลๆกับการช็อปเดินชิลๆในย่านยานากะไปแล้ว วันนี้ทั้งรายการถือว่าเต็มอิ่มแล้วนะครับตอนนี้ไปก็กลับสู่ชุมชนเมืองของโตเกียวครับอยู่ที่ชินจูกุนั่นเองนะครับก็ถือว่ากลับมาจุดสุดเริ่มต้น ชุมชนเมืองของโตเกียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชินจูกุชิบูย่าฮาราจูกุนะตรงนี้ก็สามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟทั้งหมดเลยนะฮะเดินทางสะดวกมากๆยังไงถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรามากครับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น บริษัท J-Plan Holiday สายการบิน Japan Airlines และไงเจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้ากับผมแป๊กเปรมนัสนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วครับ ลาอยู่นะ love you นะ สวัสดีครับ ลาด้วยแสงสียามค่ำคืนของชินจูกุ บ๊ายบาย
Holiday Japan. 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 Holiday Japan.
日本の休日。